พี่มีคำแนะนำอะไรไหมสำหรับคนที่เพิ่งเข้าสู่โลกของผู้ใหญ่ครับ ขอแบบความเป็นจริงเรียวๆครับพี่ ความเป็นจริงเรียวๆ ผมขอ คิดทบทวนนิดนึงว่า สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่โลกของผู้ใหญ่ เอาความเป็นจริงนะ ทุกคนเห็นแก่ตัวครับ พ่อคุณแม่คุณก็เห็นแก่ตัว อันนี้คือความเป็นจริง คนใกล้ตัวจะยิ่งเห็นแก่ตัว อย่างแรกครับ โลกของความเป็นจริง ทุกคนเห็นแก่ตัว มันคือธรรมชาติของสัตว์ครับ ถ้าสมมุติว่าคุณยังเด็กแล้วก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในช่วงที่แบบวัยทำงาน มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะใช้เวลามากแค่ไหน ในการที่จะยอมรับความจริง นี้ แต่อันนั้นเป็นปัญหาของคุณ ยิ่งคุณต้องใช้เวลามากแค่ไหน ในการที่จะยอมรับความจริงที่ว่าทุกคนเห็นแก่ตัว เวลาชีวิตคุณจะเสียไปเยอะครับ บางคนเนี่ยไม่ยอมรับ แบบเฮ้ยทำไมโลกมันเป็นแบบนี้ทำไมคนแม่งเห็นแก่ตัว เราต้องทำตัวให้ดีดิวะ ก็จะเสียเวลาเสียโอกาสไปเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะบอกให้คุณเป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วก็เอาเปรียบคนอื่นให้มากที่สุดนะ มันอาจจะฟังดูย้อนแย้งแต่ว่าถ้าคุณเห็นแก่ตัวแบบฉลาด มันจะมีวิธีการเห็นแก่ตัวแบบคนฉลาดกับแบบคนโง่ครับ ถ้าคุณเห็นแก่ตัวแบบคนโง่ คุณจะไปไหนไม่รอด ถ้าคุณเห็นแก่ตัวแบบคนฉลาด
ทุกคนเห็นแก่ตัวถือว่ายังดีบางสายงานเราทำพลาดมานอกจากไม่มีคนช่วยยังพร้อมแทง
คุณจะไปได้ไกล เพราะฉะนั้นวิธีการเห็นแก่ตัวแบบฉลาดคือยังไง วิธีการเห็นแก่ตัวแบบคนฉลาดคือทำยังไงให้ตัวคุณเองได้แล้วคนอื่นได้ด้วย อันนี้คือวิธีการเห็นแก่ตัวแบบคนฉลาด เขาเรียกว่าการน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ถ้าคุณเห็นแก่ตัวแบบฉลาดจะไม่มีใครว่าคุณ ทุกคนจะ happy เขาเรียกว่าอยู่เป็น อันนี้คือสิ่งแรก อย่างที่สอง ภาษีครับ ฝรั่งเขาจะมีคำพูดอยู่ว่ามีสองอย่างในชีวิตนี้ที่คุณหนีไม่รอด ก็คือ death and tax ความตายกับภาษี ทุกคนต้องตายและทุกคนต้องจ่ายภาษี เพราะฉะนั้น ภาษีสำคัญมากนะครับ ภาษีสำคัญกว่าชีวิตพ่อคุณ ภาษีสำคัญกว่าลูกกระโปรงข้างขวาของคุณ นะครับ ใครที่เถียง อย่าไปฟังแม่ง ถ้าให้เลือกระหว่างภาษีกับพ่อคุณ คุณเลือกภาษีก่อน คุณจัดการภาษีเสร็จ คุณค่อยไปช่วยพ่อคุณนะครับ ไม่ทุกคนนะครับที่เสีย ก็คนที่ไม่เสียเขาไปจัดการภาษีไง ถ้าคุณไม่จัดการ ถ้าคุณไม่ใส่ใจ คือชิบหาย ผมไม่ได้จะบอกว่าคุณต้องเสียภาษี ผมจะบอกภาษีสำคัญ แต่คุณจัดการกับมันยังไง นั่นคือหน้าที่ของคุณ นั่นคือความฉลาดของคุณ แต่ละคนมีวิธีการต่างกัน แต่ต้องใส่ใจ แน่นอนผมเองก็ไม่ใช่เอ็กซ์เพรส ผมไม่ใช่คนที่แบบ รู้ภาษีลึกขนาดนั้น แล้วก็จะสามารถสอนคุณ ลดหย่อนภาษีได้แบบสุดๆ แต่ว่าอยากจะย้ำว่ามันคือสิ่งที่สำคัญ 2 เรื่องแล้ว เรื่องเห็นแก่ตัวกับเรื่องภาษี แล้วก็ มันจะมีเรื่องอื่นอีกไหมที่สำคัญจริงๆ อีกเรื่องก็คือคุณเคยได้ยินที่เขาบอกว่าเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครไหมเรื่องเพศก็ไม่เข้าใครออกใครครับ เงินกับเพศสำหรับคนที่โตแล้วผมว่ามันคือสิ่งเดียวกันนะมันคือ currency อ่ะ สำหรับผมนะ เรื่องเงินกับเรื่องเพศมันคือ currency มันคือสิ่งที่คนแม่งใช้แลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่มันอาจจะไม่ได้ correlate กันแบบ1ต่อ1คือมันอาจจะไม่ได้แบบว่าแลกเปลี่ยนเงินเป็นเรื่องเพศเรื่องเพศเป็นเรื่องเงินได้แบบ1ต่อ1แต่มันเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือที่ผมอยากจะบอกก็คืออย่าไปหมกมุ่นมากครับมันมามันก็ไปได้อย่าไปหมกมุ่นมากคือคุณจะเห็นข่าวเยอะหึงแฟนเก่าหึงเมียเก่าหึงผัวเก่าไปตามฆ่าแฟนใหม่ นี่คือคนที่ปล่อยวางเรื่องนี้ไม่ได้คือไม่เข้าใจคำว่าเงินมันไม่เข้าใครออกใครไม่เข้าใจคำว่าเรื่องเพศมันไม่เข้าใครออกใคร คือยึดติดสุดท้ายชีวิตพัง มันไม่คุ้ม นะครับไม่คุ้มมากๆก็ผมว่าหลักๆน่าจะ3อย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทครับชีวิตแม่งคือมัน YOLO อะครับคำว่า YOLO เนี่ยคำว่า you only live once เนี่ยจริงๆมันไม่ควรจะเป็นคำที่คุณพูดก่อนที่คุณจะทำอะไรโง่ๆจริงๆมันควรจะเป็นคำที่เอาไว้พูดเตือนคนที่จะทำอะไรโง่ๆแบบเฮ้ย มึงมีชีวิตเดียวนะเว้ย
ใครมีออลเมมเบอร์บอกพนักงานเขาไปเถอะครับ อย่างน้อยก็เอามาลดหย่อนภาษีได้
<laughs> คือไอ้คำว่า YOLO เนี่ยมันควรจะเป็นคำที่เอาไว้เตือนคนที่จะทำอะไรโง่ๆแต่คนแม่งดันเอามาพูดก่อนที่จะทำอะไรโง่ๆ You only live once มันคือเรื่องจริงนะชีวิตเรามันมีชีวิตเดียวแขนข้างซ้ายของคุณมีแขนเดียวครับคุณไปทำอะไรโง่ๆแล้วแขนข้างซ้ายคุณแม่งหายไปเนี่ย มันก็หายไปเลยครับมันไม่เหมือนในเกม นึกออกใช่ไหมคุณไปทำอะไรโง่ๆแล้วแบบขาข้างขวาคุณหายไปเนี่ย มันก็หายไปเลยครับมันไม่กลับมานะมันไม่เหมือนในเกมนะครับแล้วคุณก็ไม่ใช่กิ้งก่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวัง นะฮะ แล้วก็ตะกี้มีอีกเรื่องที่คนพิมพ์มาเรื่องสุขภาพใช่เรื่องสุขภาพผมก็ลืมไปเลย เรื่องสุขภาพก็สำคัญนะครับโดยทั่วไปเนี่ยสุขภาพมันจะเริ่มมาเสื่อมสภาพตอนสักประมาณ 35-40 เนี่ยแหละ ตอนช่วงคุณ20ต้นๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณแบบแม่งสุขภาพคุณไม่ต้องใส่ใจจะดูแลรู้ตัวอีกทีก็เป็นนิ่วแล้วครับเรื่องสุขภาพก็สำคัญพี่บิ๊กว่ายังไงครับ ผมทำบุญเตรียมชีวิตชาติหน้าแล้วครับพี่บ่วงไม่เคยศึกษาศาสนาพุทธ ก็ พี่บิ๊กรู้ได้ไงเฮ้ยรู้หรือเปล่าว่าตอนที่กูไปบวชเนี่ย ตอนม.2 เนี่ย เขาบอกว่าถ้านั่งสมาธิแล้วแค่ชั่วขณะจิต ที่จิตเป็นสมาธิเนี่ยได้บุญมากกว่าคนอื่นทำทั้งชาติแล้วนะ ขอแค่จิตเป็นสมาธิ แล้วตอนนั้นผมนั่งสมาธิไป3 เดือน คือผมตายไปเนี่ยผม ขึ้นสวรรค์ไปจนคุณตายเกิดตายเกิดไม่รู้กี่ล้านรอบผมก็ยังอยู่บนสวรรค์เลย ขอแค่จิตเป็นสมาธิแค่ชั่วขณะจิตแล้วก็ผมขอเสริมเรื่องภาษีนิดนึงแล้วกันภาษีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการลดหย่อนคร่าวๆนะครับถามว่าลดหย่อนยังไงนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนขายประกันส่วนใหญ่เขาจะพ่วง เป็นนักวางแผนการเงินการลงทุนไปด้วยซึ่งเบสิกเลยที่เขาทำให้คุณได้ก็คือการวางแผนการลดหย่อนภาษีนะครับการลดหย่อนภาษีคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องของการดูรายรับกับรายจ่าย คือคุณดูก่อนว่ารายรับคุณเยอะแค่ไหนคุณต้องจ่ายภาษีมากแค่ไหนแล้วคุณค่อยมาดูว่า จะมีวิธีไหนที่จะลดหย่อนภาษีที่ต้องจ่ายลงไปได้บ้างซึ่ง คร่าวๆก็จะมาจากประกันชีวิตประกันสุขภาพนะครับถ้าเหลือเงินจ่ายประกันสุขภาพสักปีละ 5,000 10,000 ผมว่าคุ้ม อย่างของผม ผมจ่าย 25,000 เพราะว่าผมต้องลดหย่อนเต็มจำนวนใช่ไหมจ่าย 25,000 เนี่ยคือครอบคลุมเยอะมากแล้วนะครอบคลุมปีละหลายล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าแค่ 5,000 หรือ 10,000 ก็น่าจะครอบคลุมเป็นล้านแล้วนะ คุ้มมากๆนะครับมันจะทำให้คุณแทบไม่ต้องกังวลเรื่องของ ค่าใช้จ่ายถ้าแบบเกิดอุบัติเหตุเกิดสิ่งที่มันเรียกว่ามันไม่คาดคิด นะครับ ไม่มีใครรู้นะอนาคตเป็นยังไง แล้วก็เลือกแบบ ไม่ต้องคุณเลือกแบบไม่จ่ายทิ้งได้นะคือคุณจ่ายปีละ 10,000 บาทเนี่ยคุณเลือกจ่ายแบบที่พอคุณจ่ายครบแล้วคุณได้เงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ยได้ด้วยอย่างเช่นสมมุติคุณจ่าย 10,000 บาท10 ปีคุณเสียไป100,000ใช่ปะพอครบ10 ปีปุ๊บคุณได้คืนมา 110,000 ก็คือได้กำไร 10,000 ด้วยแล้วภายใน10 ปีนั้นน่ะคุณมี cover ด้วยนะครับว่าถ้าคุณเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุเนี่ยคือประกันออกให้ นะคือตรงนี้เนี่ยผมว่ามันยังไงยังไงมันก็เป็นประโยชน์นะครับเรื่องความสบายใจทางด้านการเงินเนี่ยตีมูลค่าเป็นเงินจริงแทบไม่ได้นะมันเป็นประโยชน์มหาศาลนะครับแล้วก็อย่าทำแบบผมก็คือผมโง่ผมไม่มีประกันแบบ OPD ประกันของผมเนี่ยผมไม่ได้ไปศึกษามาก่อนแต่นี้ผมพลาดมาแล้วผมเรียนรู้มาแล้วผมก็จะมาแนะนำ OPD คืออะไร OPD คือคุณเข้าโรงพยาบาลแต่ไม่ได้นอนคุณก็ไม่ต้องกังวลประกันจ่ายให้แต่อย่างของผมผมไม่มี ไอตอนที่ผมเป็นนิ่วเนี่ยผมไปโรงพยาบาลแต่ผมไม่ได้นอนโรงพยาบาลเพราะว่ามันหายเจ็บก่อนประกันไม่จ่ายแต่ OPD มันแพงเหรอนี่ผมไม่ทราบฮะก็ไปศึกษาเรื่องราคาดูถ้าคุณคิดว่าไม่ไหวก็ไม่ต้องทำ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลก็ไปโรงพยาบาลเอกชนเลยอย่างที่ผมบอกมัน cover ปีเป็นล้านคุณไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วคุณบอกหมอเลยผมขอนอนโรงพยาบาลเท่าที่ผมได้ยินมาคนส่วนใหญ่จะบอกว่า ไปโรงพยาบาลเอกชนแถวบ้านอะยังไงยังไงหมอก็ให้นอนถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ไหวอะคุณขอนอนแล้วพอคุณนอนปุ๊บยังไงยังไงประกันก็จ่ายนะครับไปโรงพยาบาลเอกชนคุ้มกว่าอยู่แล้วถ้าคุณมีประกันนะอย่างนี้พี่จะเปลี่ยนประกันไหม ก็คงไม่เปลี่ยนนะของเก่าผมก็จ่ายต่อเพราะว่า ยังไงยังไงอย่างไอเคสเรื่องการเป็นนิ่วเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมแบบยิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีแล้วที่เราทำประกันคุณคิดดูผมจ่ายปีละ 25,000 แต่นี้คือแค่เป็นนิ่วเนี่ยถ้าผมนอนโรงพยาบาลอะ ผมต้องจ่ายแบบ 4-5 หมื่นเลยนะเว้ย ไอตอนนั้นอะถ้าผมนอนนะใช้คำว่าถ้านอนผมมานั่งคิดดูแล้วผมก็จ่าย 4-5 หมื่นมาเท่ากับ2ปีแล้วอะแล้วก็คืออันนี้ในกรณีที่แบบไม่รู้อีกว่าในอนาคตเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ต้องไปโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นคือผมคิดว่าแม่งโคตรคุ้มอะยังไงก็โคตรคุ้ม แล้วถ้าผมจำไม่ผิดมันไม่ใช่แค่เขาออกค่ารักษาให้นะ เขามีค่าเสียเวลาด้วย ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดวันละกี่พันอะ มีค่าเสียเวลาให้ด้วยคือคุณไม่ได้ทำงานเพราะคุณไปโรงพยาบาลเขาจ่ายให้คุณวันละ กี่พันด้วยก็ไม่รู้ แล้วเอาจริงๆผมไม่ได้ป่วยบ่อยนะผมเป็นหวัดบางปีผมไม่เป็นอะ
ใครทำงานราชการก็แนะนำให้ทำประกันนะครับ เป็นอะไรหนักๆทีสำรองจ่ายไปก่อนหมดตัวเลยนะ
คือผมไม่ค่อยป่วยนะไอ้นิ่วเนี่ยก็คือแบบผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะเป็นนิ่วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยประกันนี่แม่งคุ้มมากคุ้มมากๆส่วนประกันชีวิตก็อีกเรื่องนึงประกันชีวิตจะลดหย่อนได้เยอะหน่อยแล้วก็ใช่ยิ่งคุณอายุเยอะ ประกันจะยิ่งแพงเพราะฉะนั้นก็ควรจะเริ่มทำตั้งแต่อายุคุณยังน้อย คุณยังน้อยเนี่ยทำประกันไวได้เปรียบแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่ามัน compounding มันสะสมมันทบต้นทบดอกคุณเคยได้ยินคำว่าทบต้นทบดอกไหม ส่วนใหญ่ไอ้คำว่าทบต้นทบดอกเนี่ยเขาจะพูดถึงในเชิงของการเสียดอกเบี้ยยิ่งเสียดอกเบี้ยไปเรื่อยๆคุณยิ่งเสียเยอะขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทั้งขึ้นทั้งล่องครับ ถ้าคุณเสียดอกเบี้ยคุณก็จะยิ่งเสียเยอะเพราะไอ้ทบต้นทบดอกหรือไอ้ compounding เนี่ยแหละในขณะที่ถ้าคุณได้ดอกเบี้ยจากการลงทุนคุณก็จะยิ่งได้แบบทวีคูณไปเรื่อยๆพอมันเป็นแบบทวีคูณไปเรื่อยๆมันหมายความว่าอะไรยิ่งคุณลงทุนไวคุณยิ่งได้เปรียบเพราะคุณมีเวลาในการทบต้นทบดอกเยอะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือมันอยู่ในเรื่องของภาษีอยู่ในเรื่องของประกันก็คือการเรียนรู้เรื่องการลงทุนนะครับ การลงทุนเนี่ยผมคิดว่าทุกคนควรเรียนรู้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณต้องเอาเงินไปลงทุนอยู่ดีสุดท้ายมันต้องจบด้วยคุณเอาเงินไปลงทุนเพื่อจะสร้างความมั่งคั่งสร้างความยั่งยืนให้กับชีวิตเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับ ซื้อหลังเดือนมีนานี้ประกันไม่จ่าย 100% แล้วนะเราต้องออกส่วนต่างด้วยอุ้ยใช่เหรอครับอันนี้ผมไม่ทราบเลยเนี่ยช่วงนี้ใครน้ำหนักเกินมากๆประกันส่วนมากเขาก็ไม่รับแล้วนะครับโหอันเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้มันยิ่งต้องรีบซื้อเลยนะผมมองว่ามันต้องยิ่งรีบซื้อเลยแล้วก็การลงทุนเนี่ยคือไม่ใช่ไปโดนหลอกนะใช่ต้องระวัง